คุณรู้ไหมคะว่า Rhonda Byrne ไม่ใช่คนที่พูดเก่งมาตั้งแต่แรก แต่เธอเชื่อมั่นว่า คำพูดคือพลังงานชนิดหนึ่งที่สามารถโปรแกรมจิต และส่งสัญญาณถึงจักรวาลได้ เธอเริ่มจากการสังเกตคำพูดของตัวเองในชีวิตประจำวัน ก่อนหน้านั้นเวลาที่มีปัญหาเธอมักจะเผลอพูดว่า ฉันไม่ไหวแล้ว ฉันไม่มีเงิน หรือทำไมฉันโชคร้ายแบบนี้นะ คำเหล่านี้ดูเหมือนเป็นเรื่องเล็กๆ แต่เธอเริ่มสังเกตว่าทุกครั้งที่เธอพูด โลกภายนอกก็ยิ่งสะท้อนสิ่งเดียวกันกลับมา รอนด้าจึงตัดสินใจเปลี่ยนคำพูดเล็กๆที่ใช้ในชีวิตประจำวัน จากฉันไม่มีเงินเป็นเงินกำลังมาหาฉัน จากทำไมมันยากจังเป็นฉันกำลังหาทางที่ใช่เจอ จากฉันเหนื่อยเกินไปเป็นฉันกำลังเติมพลังให้ตัวเอง ช่วงแรกมันจะรู้สึกฝืนมาก แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปคือความรู้สึกภายใน เธอเริ่มลุกขึ้นมาทำงานเล็กๆที่ควรจะทำในแต่ละวัน โทรหาคนที่รู้จักที่อาจจะช่วยงานเธอได้ รับงานเล็กๆที่เข้ามาแทนที่จะปฏิเสธ หรือแม้แต่ขอบคุณในสิ่งเล็กๆที่เธอเจอในระหว่างวัน ไม่นานเธอก็เริ่มสังเกตว่ามีโอกาสใหม่ๆเริ่มเข้ามา คนบางคนที่ไม่ได้ติดต่อกันนานก็กลับติดต่อเข้ามา และเส้นทางชีวิตก็ค่อยๆขยับตามคำพูดที่เธอเลือกใหม่เหล่านั้น ทริคเล็กๆแบบ Rhonda Byrne นะคะ วันนี้ให้คุณลองสังเกตตัวเองว่าเผลอพูดคำไหนบ่อยที่สุด แล้วเลือกเปลี่ยนเพียงหนึ่งประโยคนั้นให้เป็นพลังบวก เช่น ถ้าคุณมักจะพูดว่าฉันไม่มีเวลา ให้เปลี่ยนเป็นฉันกำลังจัดสรรเวลาเพื่อสิ่งที่สำคัญที่สุด แล้วคุณจะเริ่มเห็นความรู้สึกเปลี่ยน แล้วสถานการณ์ก็จะเปลี่ยนตาม รอนด้าเคยพูดไว้ว่าคำพูดทุกคำคือคำสั่งที่คุณส่งออกไป แล้วสิ่งที่น่าทึ่งก็คือ โลกภายนอกเหมือนจะยอมเชื่อฟังกับคำสั่งนั้นจริงๆ คลิปต่อไปเราจะไปเจาะลึกหัวใจที่รอนด้าย้ำเสมอว่าคือกุญแจสำคัญที่สุด นั่นก็คือพลังของความรู้สึกที่ทำให้ทุกอย่างเกิดผลได้จริง แล้วพบกันนะคะ